อ่าเตรียม อ่าเตรียมเทส อ่าเอาไปคนละใบอ่าคิง เอมิกา
ที่สอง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 ครูให้ครูที่สอง
อ่าไอโฟนเอาไปให้กับตันใบหนึ่งด้วยกับตันใบหนึ่ง
โอ้ ย เอาบอทอด
โยด
หยุด
R
อา
A T
เอ ที
rat
วันโน
no R
อา
A T
เอ ที
rat
วัด
no
หนู
หยด R
อา
A T
เอ ที
rat
วัด
no
หนู
R
อา
A T
เอ ที
rat
วัด
no หยด
หนู
R
อา
ดูดิ R
อา
A T
ที
rat
วัด
no
หนู
R
อา
A T
ที
rat
วัด
no
หนู
R
อา
A T
เอ ที
rat
วัด
no
หนู
R
อา
A ดูดิ R
อา
A T
อี ที
rat
วัด
no
หนู
R I
อา
N G
เอ็ม จี
ring
วิน
แหวนครูบอกให้ดูนี่
แหวน
R I
อา ไอ
N G
เอ็ม จี
ring
วีน
แหวน
แหวน
R I
อา ไอ
N G
เอ็ม จี
ring
วีน
แหวน
แหวน
R I
อา ไอ
N G
เอ็ม จี
ring
วีน
แหวน
แหวน
R I ดู
ไอ
R I
อา ไอ
N G
เอ็ม จี
ring
วีน
แหวน
แหวน
R I
อา ไอ
N G
เอ็ม จี
ring
เดน
แหวน
แหวน
ดูนี่ R
อัน
O O F
โอ เอฟ
roof
วัด
หลังคา
คา
R
อา
O O F
โอ โอ เอฟ
roof
โนต
หลังคา
คา
R
อา
O O F
โอ เอฟ
roof
รูท
หลังคา
อาคา
R
อา
O O F
โอ โอ เอฟ
roof
รูท
หลังคา
คา
R
อา
O O F
โอ โอ
ดูนี่ roof
รู
หลังคา
คา
R O O F
โอ โอ เอฟ
อย่ามองหน้าครูมองชีต R
อา
O O F
โอ โอ เอฟ
roof
รูท
หลังคา
คา
R
อา
O O
โอโอ
M
เอ็ม
บอกให้มองนี่ king room
เธอจะไม่สบาย
ห้อง
ไปแล้วเธอจะไม่มา
R
อา
O O
โอ
M
เอ็ม
room
โอน
ห้อง
ห้
R ดูนี่
R
ดูนี่ มองอะไร R
R
O O M
O O M
room
อูน
ห้อง
ฮอน
R
R
O O M
O O M
room
วน
ห้อง
ฮอน
R
R
O O
O
M
O M
room
รู
ห้อง
ฮอน
R
R
O O
O O M
M room
วู
ห้อง
ฮอน
เอาเทสไป
ไม่ไม่ครู
R A T
R A T
rat หนู
rat หนู
อ่านเอง
R A T rat หนู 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 R A T rat หนู
R I N G ring แหวน
R I N G ring แหวน R I
อืม
N G ring แหวน R I N G ring แหวน I
R I
R I N G
N G
N G
ring แหวน
ring แหวน
เอก
R I ring แหวน
N G
N G R I N G
ring แหวน
ring แหวน
เอก
R I R I
N G
N G
ring แหวน
ring แหวน
R O O F
R W O F
roof หลังคา
roof หลังคา
R O O F
R W O F roof
roof หลังคา
roof หลังคา R W O F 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 roof หลังคา R
R O O M room ห้อง
R W O W O
R O O M room ห้อง
R W O
M
M roof
room ห้อง
roof ห้อง R
เอก
R W O
M
M
room ห้อง
room ห้อง
เอกอย่าสนใจทำไป
R R W O M ห้อง
room ห้อง
room ห้อง R W O T
M
M
room ห้อง
room ห้อง R W O
M
M
room ห้อง
room ห้อง R W O
เอก M
M
room ห้อง
room ห้อง
เทสไป เอามา เก็บใส่กระเป๋าไป R A T rat หนู
R A T rat หนู R A T rat หนู R A T rat หนู R E T R A T rat หนู R A T rat หนู
ทำสิ
R A T rat หนู R E T rat หนู R E T rat หนู
R I N G ring แหวน
R I N G ring แหวน R R I N G ring แหวน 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 R I N G ring แหวน
R O O F roof หลังคา
R O O F roof หลังคา R O O F roof หลังคา R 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 O F roof หลังคา
R W O M room ห้อง
R O M room ห้อง R O A room ห้อง R O A room ห้อง R A room ห้อง
R W O M ครับ
เย้
R O A room ห้อง R O A room ห้อง R O A room ห้อง
จ้าจ้าโอเคจ้าลูกกัปตันทำไมไม่เอาดินสอมาเขียน
มาก
เอาผีบ้านี่มาเขียนทำไม
หัวใจอ่ะ
ดินสอไม่ใครมีให้เพื่อนยืมไหม
มันเขียนจะเสร็จแล้ว
หนูมีเราเสร็จแล้ว
เดี๋ยวแล้วเราจะเอาอะไรเขียนมีมีให้น้องยืมไหมดินสอครูยืมหน่อยลูก น้องไม่มีเขียน เอาผีบ้านี่เก็บไป
ผีบ้าอะไรอะครูผีบ้าคืออะไรอะครู
เอานี่เขียน
ครูผีบ้าคืออะไรอะ
ปากกา
ฮะ
เอากัปตันดูนี่
ผีบ้าคือปากกาเหรอ
กัปตันดู R A T
R A T
ดังดัง rat หนู
R R S
R A T rat หนู
R A T S
แค่ได้เชื้อไอ
พูดดังดัง R A T rat หนู
R A T แรดหนู
R A T rat หนู
R A T แรดหนู
R A T rat หนู
R A T S หนู
R A T rat หนู
R A T แรดหนู
R A T rat หนู
R A T แรดหนู
R A T rat หนู
R A T แรดหนู
R I N G ring แหวน
R I G N แหวน
ดังดัง R I N G ring แหวน
R I N G วิงแหวน
R I N G ring แหวน
R I G
R I N G
I I N G
ring แหวน
วิงแหวน
R I N G
R I N G
ring แหวน
วิงแหวน
R I N G
R I N G
ring แหวน
วิงแหวน
R I N G
R I N G
ring แหวน
วิงแหวน
R W O F
R O F
อยากเขียนค่ะ
roof
roof
หลังค
ใบสี
หลังคา
า
ใบสี
R W O F
ยาเขียนได้
R O F
roof
roof
หลังคา
ใบดำค่ะ
R
R W O F
ใบสี
R O F
โอ้
roof
roof
ยาไป
หลังคา
หลังคา
R W O F
R O F
roof
roof
หลังคา R W O F
ไม่เป็นไร
R O F
roof
roof
หลังคา
เราเขียนได้
R W O F
R O F
เคย
ดังดัง roof
ดูนะนี่เราจะวาด
roof
หลังคา
อะไรให้ดูเราเราวาดเลขแปด
R W O M
นี่นี่
R O M
นี่นะ นี่นะไอโฟน
room ห้อง
room ห้อง
ไอโฟนดูนี่นะไอโฟน
ดังดัง R W O
อันนี้เราเราวาดเลข
M
แปดนะดูนี่นะ
R O M
room ห้อง
แล้วเราก็วาดเลขเจ็ด
room ห้อง
R W O M
R O M
นี่นี่ไอโฟนแล้วเราก็วาด
room ห้อง
แล้วเราก็วาดเลข
room ห้อง
สอง
R W O
นี่ไอโฟนแล้วก็วาด
M
R O M
เลขสองแล้วเราก็วาดเลขสี่
room ห้อง
room ห้อง
แล้วมันก็วาด
R W O M
R O M
room ห้อง
room ห้อง
R W O M
เลขแปด
R O M
room ห้อง
room ห้อง
อ่าเต็มชีตอันต่อไปลูกดีมากจ้า
โอ้ยไม่ใช่ เลขแปดก่อน อะไร อะไร ฮะขอลองวาดหน่อย คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ฮะ ไหนลองวาดเลขแปดกับเลขเจ็ด เลขเลขเลขแปดเป็นอันที่หนึ่ง เลข แล้วก็แล้วก็ขีดตรงนี้ แล้วก็แล้วก็ทำอย่างนี้
ไม่
แล้วก็วาดตัว C แล้วก็กลายเป็นหนู
คือนี่เธอวาดแมงสาบได้เลขใช้ใช้ลูกเลข อันนี้คือตรงเท้าคือเลขหนึ่งตรงตรงตัวคือเลขศูนย์ตรงหน้าคือเลขศูนย์แล้วก็ตรงตรงตาคือเลขแปดตรงปากคือเลขสามตรง
เน่ทำไมต้องทำให้มันปลิวฮะ เอมิกา
ไม่ครูไม่ช่วยจับให้หนู
ครูมีแค่สองมือจับเองสิ
เออแต่แต่เธอดูดิ
ใช้ยังไงอะขอน้องหน่อยเดี๋ยวเลขเลขสอง
ครูขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
เลข ศู นย์ เลขหนึ่ง หนึ่ง
ไม่ใช่เจ็ดเลขเจ็ดนั่นน่ะ
เลขหนึ่ง แล้วก็วาดเลขศูนย์แล้วก็วาดเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็วาด
เดือสอด
วาดวาดวาดแปด แปดกลับด้าน แล้วก็วาด วาด วาดวาดเลขศูนย์
เฮ้ยไม่ใช่เลขสาม
ก็เลยได้เป็นแมลงสาบ
แต่ยีราฟก็อาจจะยากไปหน่อย
ยีราฟต้องวาดเลขหนึ่งก่อน แล้วก็แล้วก็
เฮ้ยเลขหนึ่งมันแบบนั้นเหรอ
แล้วก็วงกลมตรงนี้
วงกลมแล้วก็
แล้วก็ขีดตรงนี้
เฮ้ยเลขหนึ่ง
ปากกามากกว่า
แล้วก็เลขหนึ่งอีกรอบ
แล้วก็ทำอย่างนี้ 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 แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ไอโฟน แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้
ไม่ไปไหนอ่ะ
แล้วก็
ไปฉี่
ค่อยๆวาดวงกลมใหญ่ๆ แล้วก็วาดขา วาดขา แล้วก็วาดตรงนี้ตา นี่ไงได้ยีราฟแล้วโคตรง่ายเลย
ไม่แต่แต่ศูนย์ต้องเป็นแบบนี้
ไหนขอดูยีราฟหน่อย
แล้วก็ศูนย์อีกที
ยีราฟ
อ่าดูแผ่นต่อไป
ไม่เอา ไม่พร้อม
เดี๋ยวจะโดนไม้นะ เดี๋ยวจะโดนไม้นะ
ไม่พร้อม ไม่พร้อมไม่กลัว
อยากโดนใช่ไหม
ไม่เอาอย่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 า
ไม่ครูจะไปปริ้นเพิ่มมันขาดครูไม่ตีเด็กหรอกครูนิสัยดี
ครูหลอกเด็กใช่ไหม
ครูหรอกแต่ว่า
ครูจิตใจงดงาม
ครูจิตใจงดงามพอเวลาตีเด็กก็ไปร้องไห้ในห้องน้ำ
อ่าถูกต้องฉลาด
อย่าลองครูลองให้เพื่ออะไรอะ
ลา
เพราะว่าครูสงสารเด็ก
กูไม่สงสารตัวเองเหรอ
เออ
อี
เวลาครูเวลาครูดุเด็กครูก็จะไปร้องไห้ในห้องน้ำ
เอ้ยครูร้องไห้เด็กๆไม่รักครูเลยเหรอ
อืม
ครูโกรธไม่ไหวครูก็เลย
เอานี่ของใครปลิวมาอีกเนี่ย โอ้ยตาย คิง
ของ
ไปเทสมา เออ ทำให้มันเสร็จๆสักที อ่า เอมิกา เอาลูกอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าเร็ว เก็บเก็บ
เอ้ย
อ่าคิงมา R U
อายุ
นี่ดูนี่ R U
อายู
L E R
อาอีอาร์
ruler
บูดา
ไม้บรรทัด
มาไปหา
R U
อายู
L E R
อีอาร์
ruler
บูดา
ไม้บรรทัด
ตาทัด
R U
อายู
L E R
อีอาร์
ruler
ยู
ไม้บรรทัด
มาไปหา
R U
อายู
L E R
อีอาร์
ruler
ยู
นะ
ไม้บรรทัด
มาไปหา
R U
อายู
L E R
ไออาร์
ruler
ยู
เสียไม่น่าเลยอ่ะ
ไม้บรรทัด ดูนี่ R U
อายู
ฟ้องคุณ
L E R
อีอาร์
ruler
ยู
อย่าฟ้อง
ไม้บรรทัด
มาไปหา
กัน
S A D
ยายฝนนั้นเราไม่
sad
นั้นเราไม่เอาของมาให้
เสียใจ
เสียใจ
S A D
นั้นเราไม่เอาของ
sad
ก็เธอเขียนแล้ว
เสียใจ
ลบให้เราด้วย
ใจ
S A D
เอใจ
sad
เอ
เสียใจ
เสียใจ
S A D
อีกอันนึงอีกอันนึง
sad
อีกอันนึง
เสียใจ
อีกอันนึงอันนี้
S A
เอสเอ
L A D
อาร์อี
salad
สวัสดิ์
S A
เอวี
เฮ้ย เดี๋ยวปิว
โอ้ย
S A
เอ
L A D
อาร์ดี
salad
สวัสดิ์
S A
เอวี
L A D
อาร์ดี
salad
อาร์
ดูนี่ S A
เอ
L A D
อาร์ดี
salad
สวัสดิ์
S A
เอวี
L A D
อาร์ดี
salad
สวัสดิ์
S A
เอ
L A D
อาร์ดี
salad
สวัสดิ์
S A Y
และอุ้ยพร้อมกันเลย
say พูด S A Y
วีวา
say พูด
พูด
S A Y
เอวา
say พูด
อุ้ยรอ
S A Y
เอวา
say พูด S A Y
เอ
Say พูด S A Y Say พูด S A Y Say พูด S A Y Say พูด เอา trace ไป โยดเอมิลาโยด R U
R U
L E R
L E R
ruler
ruler
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด
อ่านเอง อ่านเองเร็วๆ R U
R U
L E R
L E R
ruler
ruler
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด
R U
R U
L E R
L E R
ruler
ruler
ไม้บรรทัด
R
R U
R U
L E R
L E R
ruler
ruler
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด
R U
R U
L E R
L E R
ruler
ruler
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด
R U
R U
L E R
L E R
ruler
ruler
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด
S A D
S A D
sad
sad
เสียใจ
เสียใจ
S A D
S A D
sad
sad
เสียใจ
เสียใจ
S A D
S A D
sad
sad
เสียใจ
S
S A D
S A D
sad
sad
เสียใจ
เสียใจ S A D sad
อะไรลูก iPhone S A D
S A D
sad
sad
เสียใจ
เสียใจ
S A D
S A D
sad
sad
เสียใจ
เสียใจ
S A D
S A D
sad
sad
เสียใจ
ครูลูกอยากเขียนเลย
ไม่ต้องอ่านอย่างเดียวก่อน S A D
S A D
sad
sad
เสียใจ
เสียใจ
S A
S A
L A D
L A D
salad
salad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 
S A
S A
L A D salad
salad
S A
S A
L A D salad
salad
S A Y
S A Y
Say พูด
Say พูด
S A Y say พูด
Say พูด
S A Y say พูด
S A Y say พูด S A Y say พูด
ทำ
S A Y say พูด S A Y say พูด S A Y say พูด Say พูด
R อืม R U
R U
L E R
E R
ruler
ruler
ไม้บรรทัด
L
R U
R U
L E R
E R
ruler
ruler
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด L
R U
R U
L E R
E R
ruler
ruler ไม้บรรทัด L
R U
R U
L E R
E R
ruler
ruler
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด L
R U
R U
L E R
E R
ruler
ruler
ไม้บรรทัด
บรรทัด R
L E R
E R
ruler
ruler
ไม้บรรทัด S A D
S A D
sad เสียใจอ่ะไปหาพี่ฝนก่อนลูกไปพี่ฝนจะให้ทำอะไร ยังครับ
เลิกแล้ว
เอาเลิกแล้วเหรออ่าสอนเมามันในอารมณ์อ่าแม่ชีตมารวมรวมชีตก่อน รวมรวมชีตรวมชีตมา
เฮ้ยสองคือเรา
มา
คืนมาดินสอ
เนี่ย
เอ้ยกัปตันด่าอะไรพี่เขาด่าครูได้ยินนะ
ไม่ได้ด่าใช่ไหม ลูกกลับบ้านนะ
เออกลับไปสิ
ไม่ได้ด่า
ไม่ได้รู้ฉันไม่รู้
กลับมานะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะของใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะลูกมาอ่ามานี่ของใครเนี่ยของกัปตันเปล่า
ใช่กัปตันไม่ทำเลย
ไปทำต่อที่บ้านไปทำไปทำให้หมดที่บ้านไปไปทำต่อที่บ้าน